อ่าลงหน้าคิวรถเชโน่ให้แน่เด้อ
น้องน้องกิฟก็ให้น้ำน้องพี่น้องเอ้ย เรามาใครพี่น้องเอ้ย แม่น้องโซกไป ไทยสำบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซกะทักทายสำบายดีมื้อนี้แม่น้องโซกะสิได้เดินทางเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยเมื่อกะเมื่อกะทันหันเนาะเพราะว่าทางบ้านเพิ่นโทรมานะว่าอ่าเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซก็ได้เมื่อหากใจจริงแม่น้องโซก็อยากอยู่นี่นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคิดว่าอยากเล่นบุญบั้งไฟก็จังเมื่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ได้เล่นซ้ำเนาะแม่น้องโซก็บุญบ่ฮอดซ้ำแต่ว่าก่อนไปกะแม่น้องโซกะขอขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมเนาะมาให้กำลังใจจะได้กะแม่น้องโซกะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามรับชมไปแม่น้องโซกวันนี้ว่าเดินทางจักโมงแล้วเฮาก็จะฮอดจักโมงนะพี่น้องไปกะแม่น้องโซกะสิได้เมื่อปลาเอื้อเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะคือสิเสียใจแน่คิดฮอดเนาะ
สำบายดีพี่น้อง จุ่มแม่น้องโชว์แล้วก็ร้านนั่นก็ต้องเคยเมื่อป่าเราก็คิดฮอดเข้าเจ้าแล้ววันนี้เมื่อมีเท่าคอยกับอันบ่ปันแล้วก็น้องกิบอยู่เฮือนบัดนี้คิดฮอดเข้าเจ้าหลายพี่น้องก็คือเว้านั่นแหละเนาะอันเอ้ยน้องเฮามาอยู่น้ำกันแล้วก็อยู่น้ำกันมีความผูกพันกันคิดฮอดเข้าเจ้าแล้วบัดนี้ เคยไปหาอยู่หากินขุดบงขุดเบ้านะเนาะ
แมนแมน
เออเดินทางปลอดภัย
โอเค ตอนนี้ก็เตรียมการที่สิเมื่อพี่น้องเอ้ยน้องโซก็ขึ้นรถมันบ่แม่นสิขี่รถไถเมื่อได้ลูก เฮายังท่ารถโดยสารอยู่พี่น้องเอ้ยแต่บ้านน้องโซเพิ่นว่าเฮาสิขี่รถไถขึ้นรถไถถ่าพี่น้องเอ้ยโอ้ขี่ขี่รถไถนี่เพื่อสิฮอดบ้านเนาะหนักเติบเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นของเนาะที่แม่น้องโซก็จะได้ถือเมื่อพี่น้องเอ้ยอันในกระสอบก็จะมีใบแล้วก็หอยพี่น้องเอ้ยแล้วก็แมงกิโนนพอได้เมื่อผักท้องเถานะอันนั้นก็ส่วนไก่น้องโซพี่น้องเอ้ยส่วนนั้นก็กระเป๋าเครื่องพี่น้องเดี๋ยวรอถ่ารถเดี๋ยวอีกจะน้อยรถก็มาพี่น้องเอ้ยแกน้องกิบพี่น้องเอ้ยลาสาวสิเมื่อปลาเลยไร
อืมบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายสาวเลยบ่ขึ้นฮอดสาวบ่ละ
บ๊ายกินฮอดกินฮอดน้องโชคแล้วลูกเนาะ
บ่ขึ้นฮอดบ่น้องโชคบ่
กินฮอดน้องโชคแล้วอีดา
เพิ่นกะสิคิดฮอดน้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่ละมื้อก็เล่นน้ำกันเนาะบัดพอบ่เห็นกะ
กินฮอดว่ากินฮอดบ่น้องโชคนะลูก
ขึ้นฮอดเนาะ
กินฮอดแล้วนะเออกินฮอดแล้ว
มือครัวเพิ่นว่าขึ้นฮอดน้องโชคเพิ่นเดี๋ยวอีกจักหน่อยบ่เฮิงน้องโชคก็มาใหม่เนาะล่ะเนาะ
เออมาดิ มากลมันต้นเนาะ
มากวนมันต้นน้องโชคมาใหม่รถก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยพอน้องโชคเพิ่นก็ถืออีดงปุงปางเลย กำลังใจกะฟูทางลุงเพิ่นก็อะไรก็ซอพี่น้องเอ้ย อ่ะทางพวกนั้นก็อุ้มหลานพี่น้องขึ้นฮอดเนาะสร้างชายลุยเพิ่นขึ้นฮอดหลานอุ้มหลาน <laughs> บ่อยากให้หลานเมื่อเนาะขึ้นฮอดแม่น้องโชคก็ขึ้นฮอดเอื้อยพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจะไดเนาะนางขับคันก็ในเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ล่ะรถมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เด้เฮาสิขี่โดยสารเมื่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาเครื่องขึ้นรถพี่น้องเอ้ย
มาขึ้นมาเบียร์ขึ้นมา
กระทงกระทง โอเค
อ่าลงหน้าคิวรถเชโน่ให้แน่เด้อ เอาส่งขึ้นรถตู้เลยเด้อเอ้ย
ไปเอาขึ้น
ลืมกันแต่งเอาลงให้ตะบ้านกูละ เอาขึ้นมาบ่
โทษกับพี่น้องเลย
ไปไปไป
ลาจะบ่เมื่อบ่ลูก ไปเมื่อไป
มือเริ่มกินมื่นเลย
โอ
มือเข้ามาสิลูกเด้อ
้เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนลุงเอ้ยป้าเอ้ยน้องหลานเฮาเอ้ย เมื่อก่อนไปเด้อละโอ้น้องน้องกิฟก็ไห้น้ำน้องพี่น้องเอ้ยน้องกิฟก็ไห้น้ำน้องขี้ฮอดน้อง
นะบายบาย
บาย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 นี่ละบายบายอยู่ดีไม่แห้งเด้อล่ะเอ้ยเมื่อก่อน ตอนนี้กาเลยเดินทางเลยพี่น้องเอ้ยเป็นอันตอนนี้กาเวลากาสิอยู่ในประมาณเจ็ดโมงปลายพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งว่าเฮาฮอดกะสิอยู่จักโมงหั่นนะ ทางน้องโซกะเด้ ป้าเพิ่นเอาเงินให้พี่น้องเอ้ยเพื่อได้ซื้อขนม ส่วนน้องโซก็นั่งน้ำพอเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าแต่ขึ้นรถนะว่าแต่รถออกก็อยากรับรถ ขึ้นรถแล้วก็รับรถน้องโซก็ดี ตาเปื่อยเปื่อยไกลสิรับแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เฮาก็ได้วิทย์บ้านนะพี่น้องเอ้ยฮอดเซแล้ว
ภาษาพื้นนะ เด็กตาเติมแกน เขาเขาเนี่ยเอาเด็กไทย
คนก็เต็มรถพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็ ต่างคนต่างไปนะหลายคน ส่วนน้องโซก็อยู่น้ำพอเพิ่น จะนอนก็นอนนะพี่น้องเอ้ยขึ้นรถแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็นอนรถน้องโซก็ เป็นหยังล่ะ เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นอันสิได้เมื่อหาตากับยายเพิ่นตื่นแต่เช้าพุ่นนะพี่น้องตื่นแต่หาโมงเช้าพุ่น ดีใจปะล่ะ ฮะ ดีใจบ่เมื่อหาพ่ออูบ่ เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็น้องโซ่ก็นอนเลยพี่น้องเอ้ย นอนแล้ว เฮือแต่เฮือแต่พี่น้องเอ้ยฮ้อนอากาศฮ้อนคนหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ้านเขาเจ้าก็ติดดอกไม้พี่น้องเอ้ย อัน ติดดอกไม้พี่น้อง เพราะว่าฮอดบุญบ้านเขาเจ้านะ เขาเจ้าก็เลยติดดอกไม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมอสิฮอดบุญบ้านเขาเจ้านะอันสิเป็นบ้านกุดหินพี่น้องเอ้ยบ้านกุดหินเพราะว่าสิฮอดบุญบ้านเขาเจ้าเด้อ ตอนนี้ก็ฮอดตลาดนัดจานเมืองหาดสะพอนพี่น้องเอ้ย อันสิเป็นเมืองตอนที่แม่น้องโชคออกมาสุดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยออกมาซื้อเครื่องนั่นนะ แต่ว่าทั้งเขาเจ้าเอิ้นเมืองพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอิ้นตลาดนัดกุจานเมือง หาดสะพอน ตอนนี้ก็นั่งรถพี่น้องเอ้ยอ่าลมพัดบีบีแม่น้องโชคอ่ะตาเทิงเขาเทิงเขาพี่น้องเอ้ยอันลมพัดตาก็อยากนอน อันตอนนี้ก็สิเป็นอันประมาณแปดโมงปลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งว่าแม่น้องโชคฮอดเมืองคงเฮาสิใช้เวลานั่งรถจักโมงอะนะ ส่วนน้องโชคอะยังนอนบ่ทันตื่นอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฮอดตลาดดงหินแล้วพี่น้องเอ้ยน้องโชคกะตื่นแล้ว น่ะ ตื่นแล้วบ่นี่ มาเมื่อหาแม่อูดีใจบ่ ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นเห็นอันเพิ่นเห็นรถหลายพี่น้องเอ้ย น้องโซเพิ่นเห็นรถหลายแล้วเพิ่นกะ อัน เดี๋ยวจักหน่อยเฮากะสิได้ออกเดินทางต่ออีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นจอดให้คนลงอะนะ เฮากะจะได้นั่งรถสามต่อพุ่นนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ ตอนนี้กะได้ซื้อไข่น้องโซพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากไข่เบิ่ง เพิ่นอยากแห้งพอเพิ่นก็กำลังปอก แล้วสิว่าเฮ้อคือปอกเคิงแท้เพิ่นว่าเพิ่นนั่งอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นถ่าอยากกินอยู่ เพิ่นมักกินไข่พี่น้องเอ้ยฮะดิ เพิ่นมักกินไข่ปิ้งพี่น้องเอ้ย เราก็กำลังเรียนเว้าพี่น้องเอ้ยน้องโซกะแต่ว่าก็บ่ทันได้ปานมดอกพี่น้องเอ้ยอยากแห้งพี่น้องเอ้ยตื่นแต่นอน
ไข่ปรุงบ่แซ่บ
เฮาก็ฮอดคิวรถเซโน่แล้วพี่น้องเอ้ย ลงเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินเพิ่นเรียบร้อยกะถือคนหนึ่งห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าถือเป็นเงินบาทเฮากะสิอยู่ในคนละร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮากะสินั่งรถตู้ต่อลงเมืองเมืองคงเซโดนพี่น้องเอ้ย ทางน้องโซกะลงรถก็อยากกินรถพี่น้องเอ้ยพุ่นอยากหมักม่วง มาเดี๋ยวแม่ไก่ให้มา มาแม่ไก่ให้เด้อ โอ้ย กินรู้ขนาดพี่น้องเอ้ยน้องโซกะเลย ตอนนี้ก็แม่น้องโซกะค้นเครื่องเขามาถ่ายคิวรถแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกะสิไปซื้อปี้รถก่อนบัดนี้ ตอนนี้ก็แม่น้องโซก็ซื้อปี้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสามสามคนพี่น้องเอ้ยมีแม่น้องโซเองกับพ่อน้องโซแล้วก็หลานชายพี่น้องเอ้ยอันถือคนหนึ่งแสนสี่สิบพันพี่น้อง สามคนก็สี่แสนเศร้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิได้ขึ้นรถเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ชวนน้องโซก็กินมะม่วงพี่น้องเอ้ย ลงมาขยากรถแก้ออกแล้วพี่น้องเสือเพิ่นฮ้อนเพิ่น บ่มักฮ้อนน้องโซ คันฮ้อนน่ะอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย อุ้ยเพิ่นสมผู้ คิวรถเซนูพี่น้องเอ้ยอันเข้าเจ้าย่างเข้าเจ้าก็หาเลาะติดดอกไม้พี่น้องเอ้ย เป็นประเพณีบ้านเนาะมอสิฮอดบุญบ้านเฮาก็จะได้ติดดอกไม้พี่น้อง อันแม่น้องโศกนั่งอันรถออกมาตั้งแต่บันเวียง อันเจ็ดโมงปลายพี่น้องเอ้ยมาฮอดพี่กา พอดีอันสิบโมงครึ่งพี่น้องเอ้ยถือว่า นั่งมาแต่หันประมาณสามชั่วโมงกว่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งว่าเฮาสินั่งแต่เซโนลงไปหาเมืองคงเซโลนนี่มันสิใช้เวลาจักชั่วโมงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตอนนี้กาแม่น้องโซกายังนั่งท่ารถอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นรถปักเซพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิขึ้นรถคันนี้แหละ น้องโชคก็คือเอาน้องโชคก็จะขึ้นนะพี่น้องเอ้ย
มึงพอปอกให้มั้ย
ตอนนี้ก็ฮอดหลักสามสิบห้าแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นจอดนะเพิ่นจอดในคนซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเอ้ยฮอดหลักสามสิบห้าแล้วพี่น้องเอ้ย ทางน้องโซก็ฮอดไสกินหันพี่น้องเอ้ย กำลังพวมกิน มีแต่ไข่อย่างเดียวกินก็กินแต่ไข่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยแนวเพิ่นมาเพิ่น เพิ่นดีใจเพิ่นเต้นอยู่
พักขุนด้วย
เรามาไข่พี่น้องเอ้ยฮอดไสกินหันกับไข่นี่ ละ เอิ้นปลาลุงกินน้ำในลูกมาเด้อปลาลุงเอ้ยกินไข่เด้อ กินไข่พี่น้องเอ้ย กินแล้วนี่จะน้อยรถออกนี่เพิ่นก็นอนแล้วนี่ ตอนนี้ก็ฮอดเซวังเฮียงแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องโซก็รับคือเก่าพี่น้อง รับจนหมดบ้านไปเลยนี่ เดี๋ยวเราเดินทางต่อก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
วิวมากพันกับปุ่น
เจ๊ดาว
พันกับปุ่น อุ้ยมันเบิดแล้ว เดี๋ยวซื้อมาฝาก จะซื้อมาฝากวิวใหม่
ที่เราหมดแล้ว
เออ
จะจับไปหาเพื่อนเหรอ
เออสิฮอด
เจ๊ยาดา
นี่จะนอนกับฮอดนั่น
แต่ไม่รู้เลย
ตอนนี้ก็เฮาก็ฮอดหน้าปงแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดหน้าปง
โดยโดยอันนี้
ฮอดบ้านหน้าปงแล้วพี่น้องเอ้ย
มันละปงเอาบ่มากระโพดบ่
ปิ้งเท่าใดนี่นะ
สิบห้าก็ได้ละ
ห้าสิบห้าห้าสิบก็บ่ได้บ่
โอ้ยก็ได้หาพันกีบ
อ่าแม่น้องโซก็โตแท้โตว่าพี่น้องเอ้ยแม่ค้าก็ใจดีเนาะงาม เอาเดี๋ยวเอาซอยเพิ่นปิ้งนึงเนาะเมื่อฝากตากับยาย
ขี่รถพ่วง
ละนี่ซื้อปิ้งไก่ไปฝากพ่ออูกับแม่อูเนาะ ฝากตากับยายเนาะ กินเด้อพี่น้องเอ้ย ไปฝากพ่ออูจังไดกินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นซีมก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นซีมก่อนหั่นดิมามาเพิ่นว่าลาเจ้าซีมก่อนบ่นี่ฮะ นี่ เจ้าสิเอาอันนี้ไปฝากพ่ออูบ่ โอ้ยซีมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเราว่าซีมเบิ่งว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนั่นล่ะเราก็สิว่าแหละพี่น้องเอ้ย อันเดี๋ยวจากเฮาหลังจากเฮาแวะอันหน้าปงแล้วแล้วเฮาก็จะได้เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาจะไปลงเมืองคงพี่น้องเอ้ยอันระหว่างเมืองคงกับหน้าปงเฮาเนี่ยก็บ่ไกลกันปานใดดอกอีกอีกไปอันจักประมาณจักกิโลเนาะแม่น้องโซก็บ่ฮู้ดอกเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะได้ฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่น้องโซก็ฮอดเมืองคงเลยพี่น้องเอ้ยที่จริงหันจอดอยู่พูนพี่น้องแต่ว่าอันเขาเจ้าบ่ได้จอดให้เขาเจ้าลงจอดพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซก็เลยเลยมานิดนึงค่ะ ส่วนน้องซ้ายแล้วก็ทารัดเอาอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยน้องอันทางร้านก็จับน้องโซไว้ยันเราแล่นออกทางพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อ้ายกับน้องซ้ายก็เลยมารับเอาแม่น้องโซเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิเข้าตลาดก่อนเพราะว่าสิไปซื้อของเมื่อฝากตากับยายนะเดี๋ยวให้ร้านซ้ายแล้วก็ อ้ายเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกับพ่อน้องโซสิไปเลาะซื้อเครื่องเมื่อฝากตากับยายก่อน ตอนนี้ก็แม่น้องโซก็ฮอนห่านหมักไหม้เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวซื้อหมักไหม้เมื่อฝากตากับยายก่อนอู้น้องโซก็เลยอยากกินอันนี้องุ่นพี่น้องเอ้ยยายเรามาคือหยังนี่ซื้อเมื่อฝากเพิ่นเอาเครื่องโลพี่น้องเอ้ย เครื่องโลก็ถือสามสิบห้าพันบ่ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวเอาหมากอันนี้แน่เพราะว่าตาตาเพิ่นมักกินพี่น้องเอ้ยอันนี้หมากหมากพิล่าอันนี้เรามักกินพี่น้องเอ้ยคนเฒ่าก็มักไปจังซี่แหละเดี๋ยวเอาหมากพิล่าอันนี้หมากพิล่านี่ขายจะได้นี่
บักพิล่าบ่โลหนึ่งสี่สิบ
ครึ่งโล
เก้า
โอเคครึ่งโลเดี๋ยวบักขามเด
ถามว่าล่ะอันนั้นคือโลหกสิบ
ครึ่งโลหกสิบเอาเมื่อหลายแล้วก็กินบ่ได้หลายมือเอาซ้ำเศร้าพันได้บ่นี่
ได้
โอเคเอาเดี๋ยวเอาซ้ำเศร้าพันเพราะว่าอันนี้เมื่อใบให้ตาเพิ่นมาให้เขาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมักส่วนน้องโซก็อยู่น้ำพอเพิ่นเพราะว่าดนๆเทื่อแม่น้องโซมาเนาะกะซื้อของเมื่อบำรุงตากับยายเพิ่นแน่จะน้อยพี่น้องเอ้ยกะไปดนก็ขึ้นฮอดเพิ่นอยู่น้องโซกะน้องโซก็อยากกินก่อนยายเด้อพี่น้องเอ้ยอยากกินก่อนเลยอยากซีมก่อนซื้อปิ้งไก่ว่าเมื่อให้แม่อูก็ซีมก่อนซื้อองุ่นก็ซีมก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นซีมก่อนเอาซีมก่อนแม่อูแซ่บบ่แซ่บบ่เมื่อยอูเนาะตัวนี้เนาะเมื่อยอูน่ะเนาะไปเดี๋ยวมาให้
กดอยู่ลุ่มนี่
หลังจากซื้อของตากับยายแล้วก็เมื่อบ่ไรพี่น้องเอ้ยน้องโซ่เข็นปืนป้าตุอยากไล่พี่น้องเอ้ยบ่ยอมมือนี่บางทีบีบกันยิ่งพูนพูนเราถือใจแห้งพี่น้องเอ้ยราคาก็บ่แม่นน้อยๆดอกพี่น้องเอ้ยอันแปดสิบพุ่นเนี่ยก็คันเป็นเงินบาทเฮาก็สิอยู่ในร้อยร้อยหนึงพี่น้องเอ้ยอยู่ในร้อยหนึงปาดยิ้มเป้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปน้องโซกเมื่อก่อนพี่น้องวันนี้เพราะว่ายังสิไปแวะซื้อแนวกินอีกนะตอนนี้กะแม่น้องโซกะอะไรฮอดบอนซื้อปลาเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิซื้อเอาเอาเอาปลาเมื่อเฮ็ดกินเพราะว่าแม่น้องโซกฮอดเฮือนแต่กะเมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยนั่งรถมาก็บ่แห้งแล้วนะอีกอย่างก็บ่อยากเฮ็ดกินเพราะว่าเฮาเมื่อยเฮาก็ซื้อเอาตัวที่เฮ็ดแล้วเมื่อกินพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนึงตอนนี้ก็ซื้อแนวกินเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิเดินทางเมื่อก่อนบัดนี้ล้มแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดอันฮอดพี่กับผู้ที่สี่โมงแลงพี่น้องเอ้ยนั่งรถอันออกแต่บ้านแม่น้องกีบหันเจ็ดโมงเช้าฮอดพี่ผู้ที่สี่โมงแลงพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะแม่น้องโชคก็ฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยป้าดเพื่อนแม่น้องโชคสินั่งรถมาฮอดพี่น้องเอ้ยอันใส่เวลาอันแม่น้องโชคก็ออกแต่บ้านแม่น้องกีบหันเจ็ดโมงพี่น้องเอ้ยเจ็ดโมงปลายพอแต่มาฮอดเฮือนสี่โมงแลงพี่น้องเอ้ยสี่โมงแลงป้าดนั่งรถเกือบเจ็ดแปดชั่วโมงพี่น้องเอ้ยมาฮอดกะคือว่านั่นนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันไทยเส้นทางกันเนาะแม่น้องโซก็บ่ได้คอยทายปานใดกะแม่น้องโซก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะนำ เอฟ ซี เพราะว่าแม่น้องโซใส่โทรศัพท์ถ่ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโทรศัพท์แม่น้องโซมันบ่แม่นกันสั่นหั้นนะมันก็จะถ่ายได้ยากเส้นทางบ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกะสิเอาของไปให้ตากับยายก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ปาตุแม่น้องโซไปโดนพี่น้องเอ้ยมาอีหยังทุกอย่างก็เปลี่ยนเนาะขึ้นฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยพอจะมาฮอดก็ดีปาดบรรยากาศพี่น้องเอ้ยลมโหยโหย มีความสุขพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาของไปให้ตากับยายก่อนพี่น้องเอ้ยมาไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นนั่งอยู่ไสแล้วพี่น้องเอ้ยคือบ่ทันเห็นตากับยายเราก็นั่งคอยอยู่พี่น้องเอ้ยแม่น้องโซกก็กำลังมาฮอดป๊าด
สบายดี
แม่น้องโซกไปหล่นขึ้นฮอดแม่น้องโซกเตี้ยเนาะ
สบายดี
ขึ้นฮอดอันนี้ก็สิเป็นป้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นพรเพิ่นดีใจหลานสาวเพิ่นมาโอ้ยพรงามแต่แท้ แม่ใหญ่เตี้ยอันนี้ก็เตี้ยคือกันกับแม่น้องโซกนะพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซกเตี้ยก็สงสัยไหลมาจากป้าพี่น้อง สงสัยไหลมาจากป้าแม่น้องโซกเตี้ยนี่ นี่ก็คือของฝากแม่น้องโซกที่มาให้ตากับยายพี่น้องเอ้ยมีแต่ของเพิ่นมัก
อืม
หมักองุ่นแล้วก็หมักพีดา
หมักได้เลย
แล้วก็ หมักขามพี่น้องเอ้ยส่วนหมักขามกับหมักพีดาน่ะของพ่อใหญ่ เพิ่นมักพี่น้องเอ้ยแล้วก็ส่วนหมักองุ่นน่ะของยายเพิ่นมัก เอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกก็สิแต่งกินข้าวก่อนเพราะว่าอยากข้าวพี่น้องเอ้ย
เอออยากเอาแห้ง
อาดมาหอดเฮือนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
เอามาให้เลยนะอยู่สูงอ่ะเขาสิแบ่งห้อยมาให้
เป็ดเป็ดตากับยายพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซกไปโดนเดือนปลาย
ปฏิเอิญมามันหลายๆปฏิ
มีแต่โตบักใหญ่เป็ดไก่กาหน้าห้องเต็มคอกพี่น้องเอ้ยปา โต
หยิบลงไป
เต็มขี้ดินขี้รอน บรรยากาศกับพี่น้องเอ้ยลม บ่เบาหลายดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิไปแต่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเพราะว่าอยากเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องโซกลืมเบาพี่น้องเอ้ยลืมของผักแม่น้องกิบ ส่วนน้องกิบของผักเพิ่นผักมาให้ตากับยายพี่น้องเอ้ยนี่
ไปกับใส่
ใบเดียวพี่น้องเอ้ยใบเดียวแต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจพี่น้องเอ้ยเอาโอเค ให้พ่อ เพิ่นว่าให้ผักมาให้พ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้อันกับบริติมบริป้าเราคิดว่าเพิ่นไปอยู่ไกลกับพี่น้องเพราะว่าก็ส่งเงินพ่อเนาะทุกคนกะเดี๋ยวเอาเครื่องออกก่อนพี่น้องเอ้ยเครื่องที่ซื้อมานั่นล่ะ บ่ได้ซื้อมาเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเมื่อยนั่งรถกับพ่อแห้งพี่น้องเอ้ยปลาปิ้งปลาตัวใหญ่ตัวละแสนพี่น้องเอ้ยคันว่าเป็นเงินบาทกะ ประมาณสองร้อยพี่น้องเอ้ย สองร้อยตัวหนึ่งสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ยปิ้งเรียบร้อยมาแล้วก็กินโลด ปลาตัว อืม สู้ห่อพี่น้องเอ้ยอันละกะ มีกระปุ้นพร้อม กระปุ้นกะ อันเล่าเฮาก็เอิ้นกระปุ้นได้พี่น้องแต่ว่าฝั่งไทยนี่ พี่น้องฝั่งไทยนี่เอิ้นอันขนมจีนบ่พี่น้อง
ขนมจีน ขนมจีน
พี่น้องฝั่งไทยนี่เอิ้นขนมจีนแต่ว่าบ้านแม่น้องโซกเอิ้นกระปุ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นน้ำแจ่วพี่น้องเอ้ยครบเครื่อง นี่ ลืมปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยนี่กำลังหาพ่อป้าแม่น้องโซกก็จนลืมพี่น้องเอ้ยอยากเข่าแห้งเนาะเดี๋ยวพักปิ้งไก่ก็พี่น้องเอ้ยอยากเข่าแห้งนะ พักตอนหมักง่ายง่ายโลดพี่น้องเอ้ย เขาง่ายแม่น้องโซกพี่น้องเอ้ยนี่กับข้าวง่ายแม่น้องโซกสิว่าเขาง่ายกับบ่ว่าสิว่าเอิ้นเขาแรงซะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องโซกก็ฮอดจนสี่โมงแรงเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงนะแม่น้องโซกเด้อ ป้าส่วนตากับยายเพิ่นก็อิ่มกินอิ่มก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ยังแต่แม่น้องโซกนี่แหละกับลุง แล้วก็กับพ่อน้องโซกป้า จุ้ยพี่น้องเอ้ย ขนมจีน อยากเขาแห้ง
ข้อไก่ยังข้อไก่ยังบ่สิบ่เสียบอยู่ในตีน
คอไก่ฟันคอไก่ฟัน อืมเสียบกันนะพี่น้องเอ้ยอยากเขาแห้ง แม่น้องโซกอะไร ปิ้งไก่หน้าปงพี่น้องเอ้ยนี่ ปิ้งไก่หน้าปงแก้มกับเหล้าขาวเมืองคงอ้าวบ่มีเหล้าขาวพี่น้องเอ้ย
ไก่ตัวนี้เราถือเท่าไหร่แม่ อ่าไก่จะ
ซื้อ
ถึงซื้อดื้อซาซื้อดอกบ่เหล้าขาวเมืองคง
ถือตามมาให้เรา
เขียนหา
ดำบงก็คือสารบัญนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นก็สามสามแสน
มันบอกจะเอามากู
อยากเขาแห้งพี่น้อง
พ่อข้าขึ้นไป
งงตรงนี้
ได้บ่โตไก่เขา
เนี่ยว่าพันชั่วโมงอะ เอาเรื่องมาแซมมาก่อน บ่เล่าให้จ้ะ
พักกัน
ไป
เอาเลย เอาแซมมา
ส่วนน้องโชคกับแม่อูอุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย
คือบ่ให้บ่
ต้องจื้อแม่อูเรา ให้อุ้มจบเจือคิดว่าเพิ่นสิลงบ่ได้ลงเลยพี่น้องเอ้ย
ที่เขาพูดภาษาเนาะ มันอะไรก่อน มันอะไรอ่ะ
ไม่เป็นบ้านบ่ อะไร
มันเท่าไหร่
ตอนนี้กาแม่น้องโซกกับกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็เอาสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอแม่น้องโซกใหม่ผู้ใดที่ว่าเขามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโชคในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ส่วนที่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโชคก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้แม่น้องโชคในเด้อพี่น้องเด้อ